สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแดดหน่อยๆนะจ๊ะเราก็มาถีบจักรยานเล่นกันนะจ๊ะ ถีบจักรยานเล่นด้วยได้ถ่ายคลิปไปด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า หาถุงมือก็หนาวมากเลยจ้ะสององศาสามองศานะจ๊ะ ก็หนาวนะจ๊ะเดี๋ยว เราก็มาถีบจักรยานไปด้วย ร้องเพลงกันด้วยนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า เสร็จจากการนาระเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเดินเล่น ไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายกะแลเล็มยา นั่นกันไทยนั่นใคร เสียง ก็ดังเป็นเพลงตะลุง เขียวเหลืองเหลืองรองข้าวเหลืองสีทอง มองสวยชูโช นั่นกันใครนั่นใครยกยอเอา ไม่เอาขาขึ้นสั่งมันจะไปละ ที่โซฟังเป็นเพลงตะลุง เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า จากกันนะระเมื่อเวลา เย็น นะคะเราก็มานะคะไปกันเลยนะจ๊ะพี่น้อง เจอกันนะเมื่อเวลา เย็น เป่าคุยแล้วพาไอ้ทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจ นั่งบนหลังควายควายกันและเล็มหญ้าเสียงกบร้องอบอบอยู่ป้ายนา เสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลา ฝนพรำ อืมนะคะ ไหมคะว่า อุ๊ยเอ้ย นะคะต้นไม้ก็ ไม่มีใบแล้วนะจ๊ะพี่น้อง ใบร่วงหมดแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นป่า <laughs> ป่าที่ใบโกลนนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ จะขับให้ดูหนึ่งรอบนะจ๊ะ นะคะพี่น้องจ๋า แหมจะเลี้ยวก็ไม่ได้ดูรถเลยเนาะ นะคะ นะคะพี่น้องเราก็ มาขับไปหนึ่งรอบนะจ๊ะ มาให้ดูนะคะว่า นะคะ มันหนาวจับใจเลยนะจ๊ะถึงจะมีแดดก็หนาวมากเลยนะคะพี่น้องจ๋า หนาวสุดๆกันเลยนะจ๊ะ <laughs> ไม่ต้องกลัวเรื่องความหนาวนะจ๊ะ จะหนาวสุดๆกันไปเลยนะคะ นะคะ เราก็ไปกันเลยนะจ๊ะ ไปกันเรื่อยๆเลยนะจ๊ะพี่น้องนะคะ อือหือ ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เราก็ ไล่ไปหนึ่งรอบกันนะจ๊ะ เราค่อยไปกันนะจ๊ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้รับชมนะคะ บรรยากาศนะคะ ของ สวนก็คือสวนสาธารณะนะจ๊ะ ที่ทุกท่านก็ สามารถมาเดินนะคะ มาเดินชมนะคะ แล้วก็ มาเดินพักผ่อนนะคะ พาหมา พาสัตว์เลี้ยงของท่านมาเดินเล่นนะจ๊ะ ท่านเลยนะคะ เรานะคะ ก็ได้มา เอ่อ ที่ให้ท่านได้ชมกันนะจ๊ะพี่น้องค่ะ นะคะ โอ้ ฮ่าฮ่า นะคะ เราก็ อยากให้ท่านเห็นบรรยากาศนะจ๊ะว่า ตอนนี้หน้านี้นะคะ เป็นอย่างไรนะจ๊ะ ก็คือหนาวมาก สามองศานี่ดิฉัน เย็นมากๆเลยนะจ๊ะพี่น้องนะคะ เห็นไหมคะต้นไม้ ใบไม่มีแล้ว <laughs> นะคะ สุกายก็ ไปไหนนานไม่ได้หรอก เพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำ นะคะ ฉี่จะราดนั่นแหละ พูดง่ายๆนะจ๊ะ <laughs> นะ พวกเรา นะคะ ฉี่จะราด <laughs> คือไปไหนนานบ่ได้นะคะ ไปได้นะคะ แต่อย่านานนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ไม่ใช่ห้ามไปนะ ไปได้ ต้องรีบกลับกลับเข้าบ้านนะจ๊ะ ตรงนี้ก็ไม่กล้าที่จะขับออกไปหรอกต้องลงก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่า ถ้าเรา ขืน กล้าขับออกไป นะคะดิฉันก็ไม่แน่ใจ จะมีชีวิตรอดหรือเปล่า เพราะตัวเองไม่ค่อยเก่งนะคะ บางทีไม่เห็นรถได้ยินเสียง ไม่รู้รถอยู่ไกลใกล้แค่ไหนนะจ๊ะ นะคะ ก็ขับรอบๆนี้แล้วกันนะจ๊ะพี่น้อง นะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะก็ขอให้สมความ มุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ สุกายก็จะพาดูนะจ๊ะว่า นะคะ ว่าหน้าเนี้ย เป็นอย่างไรโอ้ย หนาวมากเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เย็นเข้าไปถึงทรวงเลยนะจ๊ะ นี่ถ้าไม่ใส่ถุงมือมา ไม่ใส่หมวก หนาวแย่เลยนะจ๊ะ ค่ะพี่น้องขา หนาวแย่เลยนะจ๊ะ นะคะ เราก็ ค่อยๆไปนะจ๊ะดูรถด้วย สายตาก็ไม่ค่อยดีนะจ๊ะ ถ้าไม่ดู รถเดี๋ยวรถก็จะมา กินเราสิคะ นะคะพี่น้อง นะคะ ขอให้ทุกท่านแหละนะคะ มีสุขภาพนะคะ ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ นะคะแล้วก็ เอ่อ ก็คือทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์นะจ๊ะ ไม่มีประโยชน์ก็อย่าทานนะจ๊ะ เพราะว่า ต้องรักษาสุขภาพนะจ๊ะพี่น้อง นะคะ ทุกท่านเลยนะจ๊ะ สุขภาพนะจ๊ะ อึบ นะคะ แล้วเราก็ลงจักรยานก่อนนะจ๊ะอึ๊บ <laughs> นะคะ เห็นไหมคะ มีดวงตะวัน ส่องแสงมานะจ๊ะพี่น้องจ๋า นะคะ แล้วเราก็ มา ถ้าหน้านี้นะจ๊ะ เขาจะเอาเกลือนะจ๊ะ โรยนะคะ ตามพื้นนะจ๊ะ เพื่อที่จะให้ เอ่อ ไม่รื่นนั่นเองนะจ๊ะไม่รื่นนะจ๊ะ เกลือเนี่ยจะทำให้ ถ้ามีหิมะลงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะ ทำให้ ไม่รื่นนะจ๊ะเวลาขับจักรยานนะจ๊ะ พี่น้องอาจจะเห็นหรือไม่เห็น ก็เห็นนะจ๊ะ เพราะสุกัน บางทีหน้ามันแหงนไปก็ไม่เห็นพื้นค่ะ ใช่ไหมจ๊ะ นี่ก็ขับกันไปนะคะในเลนจักรยานนะจ๊ะเรื่อยๆนะจ๊ะ นะคะ ก็ร้องเพลงกันอีกสักเพลงหนึ่งเนาะ อ่า เม็ดแลบเนี่ย ขยับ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 เข้า มาหาสิ กระแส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  เข้ามาหาสิหากว่าคุณน่ารัก ปักดวงใจปอง แต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติ ใกล้เข้ามาหานิด ติดเข้ามาหาสิ ถ้าจะริรักษา ต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนา ถ้าจะให้หวาน ค่อยค่อยทุบรับทานหวานขึ้นมาได้ หากว่าชอบฉัน มันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ ในกำมือ ขยับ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  เข้ามาสิ กระแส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  เข้ามาสิ ขยับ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  เข้ามาสิ กระแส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  เข้ามาสิ นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา หลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน จะหลับตอนไหนจะตื่นตอนไหน ขอให้หยิบเงินตลอดเวลานะจ๊ะ หยิบเงิน ได้แล้วก็เก็บมั่งนะ <laughs> อย่าไปใช้หมดนะจ๊ะ นะคะ หยิบได้แล้วก็เก็บด้วยนะจ๊ะ ถ้าใช้หมดก็จะไม่เหลือนะจ๊ะพี่น้อง นะคะ ก็โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยว กายก็ขอลงตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ อึ๊บ เดี๋ยวนะจ๊ะ ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ สาธุ สาธุค่ะ